สวัสดีครับผมน้านักตกปลาทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับในปีที่356ครับนะ แถวประปาปลวกแดงระยองครับผมวันนี้มาครั้งแรกของปีนี้นะครับผมน้ำค่อนข้างเสียครับน้ำลงค่อนข้างเยอะครับทำคลองใหม่ครับผมมาลุ้นปลาดุกปลานิลปลาตะเพียนกันครับไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่ายังมีอาการอยู่นะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันครับผมอาทิตย์หน้าเราจะไปตกหมายไหนคอยติดตามรับชมครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับ EP ที่346ครับถ้าปลาปลาปกแดงระยองตกหน้าดินไปทั้งหมด7คันครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ว่าตัวไหนกินครับตัวไหนตอดครับ มีตัวไหนสั่นๆครับ รู้สึกว่าสั่นๆนะครับไม่รู้ คันไหนครับ ชะโดชะโดครับชะโด ตะเพียนเล็ก แล้วครับผม ตัวสวยๆครับโอ้โห กว่าจะมาได้ครับตะเพียน สวยไหมครับ ตะเพียนเล็กครับผม ใส่แว่นๆครับ ครับผมตอนนี้ก็ มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับในปีที่346ครับถ้าประปาปกแดงระยองครับวันนี้เวลาน้อยครับผมก็เลยมาตกหมายหน้าบ้านครับผม ไม่เข้าเลยครับ เดี๋ยวยังไง EP หน้าเราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับ วันนี้มาตกหน้าดินทั้งหมด7คันครับตุ้งติ้งลำเหยื่อสดนะครับผมพอได้ตัวไป 3-4 ตัวนะครับผมปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่แต่ตอดเรื่อยๆครับผมแต่ไม่ดึงนะครับผมน่าจะเป็นปลาตะเพียนนะครับผม ส่วนปลาดุก ปลานิลไม่เข้าเลยนะครับผมน้ำค่อนข้างเสียครับน้ำเขียวมากเลยครับผมแต่ EP หน้าเราน่าจะไปหนองปลาไหลครับ EP หน้าวันอาทิตย์นะครับก็ไปทำธุระเหมือนเคยครับน่าจะมีเวลาน้อยครับอาจจะลองไปนั่งเล่นหนองปลาไหลดูครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับผมแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เพียนเล็กอีกตัวครับ
ว้าว
โคม เลยเด้ง โอ้ โห ใหญ่สมจริงวันนี้ ปลาอะไรวะเนี่ยมันจะโดนพวกปลาดุก
ปลาหางปลา
มันกระดกเลย พี่ขอที่ตักหลังรถให้หน่อยนี่ปลาดุกใหญ่ หลังรถนั่นแหละขวามืออ่ะขวามือที่มีที่ตัก
วันนั้น ไอ้พวกสาย
รูดมา วายหรือเปล่า โอ้ โห นี่ ปลาดุกกิโลไหมเนี่ย
ปลาดุกแบบนี้หายาก
โอ้
ตัว
ดีนะสายไม่ขาด
โอ้ลูกจัดบิ๊กเอฟเลยแล้วเนี่ย เพิ่งเข้าเหรอ
ข้าวปลาไม่ค่อยกิน
โอ้มาทีจัดตัวใหญ่เลย
ดูสวยๆครับ
เช็ดหน่อยดู <laughs>
ชะโดตัวเบ้อเร่อเลย
ไหน อ๋อดู